สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณจ้าป้ารุณพาเพลิน มื้อนี้มาพ้อกันทั้งทงไฮ่ทงนาคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ยเขาบ่ทันแล้ว นี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะร่วมญาติกันร่วมกัน ไอ้มาสีให้มันแล้วล่ะค่ะแล้วแล้ว ไอ้นี่ไปเบิ่งค่ะว่า ไอ้ ลุงจานน่ะ จะยั่งข้าวหยังเนาะค่ะ พุ่นล่ะค่ะ สีเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวนาลุงจาน จะยั่งแตะกองฟางล่ะค่ะหวานกองบักใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เราก็นัดรถประมาณห้าโมงเนาะค่ะทั่วจะสีแล้วก็ ทั่วจะแล้วนะคะก็ตกค่ำคือเก่าล่ะค่ะ กำลังพากันเลิกแยกย้ายกันเนาะค่ะ เฮาก็ช่วงเขานี่ ช่วงนี้เขามันถูกค่ะถูก ป้ารุณกับลุงจันทร์ก็ว่าจะเอาเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเก็บไว้ซะก่อน เฮาก็จะเอาเขาไปไว้ในบ้านล่ะค่ะ พุ่นค่ะ เรียบร้อยเด็กเขา เด็กเขาหลายเติบอยู่ค่ะเกือบสองร้อยกระสอบพี่น้องกระสอบบ้านบ้านป้ารุณน่ะจะใส่กระสอบ สอบหัวอาหารเนาะ สอบหัวอาหารแบบนี้ค่ะ เฮาก็แล้วเบิดทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะค่ะ ก็จะยังอยู่ทั้งหินเหล็กไฟล่ะค่ะอยู่ข้างบ้าน มื้ออื่นค่ะมื้ออื่นว่าจะพากันสีให้มันแล้ว นี่ค่ะเพิ่นจะเอาใส่สอบประมาณนี้เนาะค่ะ สอบหนึ่งนี่ก็ประมาณ สามสิบเนาะค่ะประมาณสามสิบโล แต่ว่าข้าวก่ำก็ยังคือเก่าเด้อค่ะเบิ่งเนี่ย เพราะว่าทางรถเพิ่นนั่น เพิ่นว่าสีข้าวหมู่แล้วเบิดซะก่อนจั่งจะมาสีให้ว่าซั่นค่ะ เพราะว่าข้าวก่ำน่ะถ้าไปปนกับข้าวแนวอื่นน่ะคือ คือมันจะแพร่จะหยังแบบอันนี้เลยเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะยังข้าวก่ำนี่ล่ะ หาลางเทื่อลุงจานเลาก็จะฟาดเอาสินะค่ะ หรือว่าก็บ่แน่รถเพิ่นอาจจะแล่นกลับมาสีให้เนาะค่ะ ยังข้าวก่ำคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่า ถ้ารอแหน่เด้อค่ะทางด้าน เอฟ ซี ป้ารุณว่า ถ้าเฮ็ดเป็นเมล็ดออกมาจะเอาไปสีสีเป็นข้าวกล้องเนาะค่ะ แล้วก็จะให้น้องดาวหรือว่าป้าแจ๋วนี่ไล่ขายอยู่ค่ะไล่ขายอยู่ จังถ้ารอเนาะค่ะรอรอถ้าซื้อเนาะค่ะ ตอนนี้ยังเป็นมัดๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวป้ารุณสิพาเขาไปในบ้านแล้วค่ะ ไปเบิ่งว่าข้าวป้ารุณนั้นได้หลายส่ำใดเนาะค่ะ ใช้รถขนกี่คันเนาะค่ะ ปีนี้ก็ถือว่าหมานข้าวอยู่ค่ะ แต่ว่าราคาก็คือว่าล่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวป้ารุณเขาพาเขาในบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาก็ขนข้าวเขามาฮอดในบ้านแล้วเนาะค่ะ ฮอดในบ้านแล้วพุ่นค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลุงจานเป็นคนยกค่ะ เขาก็รอทีมงานเนาะค่ะเพราะว่ายังอีกยังอีกสองคันพุ่นเด้ค่ะ ใช่ล่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวรอบก่อนเนาะค่ะข้าวรอบก่อนนี่คือคือข้าวเจ้าสิบห้าเนาะค่ะข้าวเจ้าสิบห้า ป้ารุณก็บ่ทันได้ขายจักสอบค่ะบ่ทันได้ขายเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นข้าวดอเหนียวเนาะค่ะข้าวดอเหนียวนี่เพิ่นก็ซื้อไปแหน่แล้ว ป้ารุณก็ขายออกไปแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆไผก็อยากกินข้าวใหม่นะค่ะก็ปันหมู่ไปกินนำเนาะค่ะ บัดนี้ต่อไปนี้ค่ะ ในบ้านป้ารุณก็จะมีแต่มีแต่สอบข้าวแล้วค่ะ นี่นะคะก็ก็ยังโชคดีอยู่ค่ะเพราะว่าไอ้บ้านป้ารุณน่ะมันจะโล่งเลยค่ะ จะโล่งเลยไม่มีอะไร เพราะว่าเราก็อยู่แค่สองคนเนาะค่ะกับกับลุงจานค่ะบ้านหลังนี้ ก็จะบ่มีอิหยังหลายส่วนมากก็จะมีแต่นี่แหละค่ะลังลังผ้า ลังผ้าสำหรับเฮ็ดชุดเฮ็ดหยังเนาะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็คือว่าล่ะค่ะชุดก็บ่ได้ตัดได้หยังออก ผ้าก็เลยกองหลายหลายค่ะ นะคะ จะมีแต่ข้าวเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ค่ะ คันของป้ารุณลงแล้วแล้วเนาะค่ะอันนี้คันของรัศมีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs>
แต่ละน้ำเย็นๆน่ะ
เอาอยู่พุ่นแล้วอยู่แค่ ยัดยัดมาแบบแน่นเลยค่ะ คันที่สองเนาะค่ะ อันนี้อันนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะตัวนี้เป็นข้าวเหนียว ประมาณ ก็หลายเติบอยู่ค่ะ ข้าวเหนียวข้าวกอขอค่ะ
การลงน้ำ มากจากควันหมูมันต้องหอดอยู่
โตโตเห็นนั่น โตบ่เห็นเพิ่นบ่
บ่เนี่ย
เอ้า ตอนเฮามาน่ะเพิ่นพาบ้านน้องสองห้องมาแล้ว
ยังยังมาโทรมาล่ะ ฮะกินทาบัดเฮา โอ้ย
จ้าคันที่สามค่ะคันที่สาม ใส่รถ
ปวดพวก
รถพ่วงเนาะค่ะรถไถ รถสมรถพ่วงมาเลยค่ะ เจ้านี้บรรทุกมาประมาณเกือบเก้าสิบกระสอบค่ะ
มันมีการจัดให้
<laughs> เพิ่นว่าขนขึ้นได้ซ้ำใดเอาเบิดว่าซั่น
แต่มันก็ย่านตาย
เยอะมากๆเดี๋ยวป้ารุณพาไปเบิ่งค่ะข้างใน เป็นยังไง
ไปล็อกเสามันกินเลย แล้วกินหันรถ
เห็นแล้วค่ะ ลุงจานก็แยกเป็นฝั่งเป็นมุมไว้ เพราะว่าเขานะก็มีหลายพันธุ์เนาะค่ะหลายพันธุ์หลายแบบ เฮ้อเฮ้อเฮ้อกำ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 ใส่
คนละสองผมว่าอยู่ผมแบกมากคือผม
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
เอาลงมาตั้งไว้สักก่อน สอบแตกค่ะพี่น้อง สงสัยจะใส่ล้นโพด สอบแตกเลยเออ ค่ะ แต่ละปีค่ะซื้อกระสอบนี่ ซื้อกระสอบเบิดปีละบ่หน่อยค่ะ แล้วก็เฮาจะยั่งอยู่ อยู่ข้างบ้านนี่เนาะค่ะของแม่ยาย ของแม่ยายนี่ก็สามธงมาร่วมกัน เฮาก็จะได้ข้าวหลายเติบค่ะ อันนี้เฮ็ดไว้จั่งซี้ค่ะห้ามมีเด็กมาวิ่งเล่นเลยเพราะว่า อันตรายเนาะค่ะย้านเพิ่นพังเพิ่นหยังลงรัศมีแตกอีกวะ <laughs> ห้ามทิ่มแฮง <laughs>
ปลารุ่นบ่ได้ใส่เหล้าเด้อปลารุ่นใส่โกดังเด้อเขาเรา
ใส่โกดังว่าซั่นค่ะรัศมีว่าเหล้าเขาบ่มีดอกว่าซั่น
เอามาเราด้วยรถเนี่ย
เหล้าเขาบ่มีใส่โกดังไปเลยว่าซั่น
ใส่โกดังเลย
<laughs> อ่า เพราะว่าป้ารุณเองนี่ค่ะห้องนอนป้ารุณใช้ใช้เฉพาะห้องนี้ค่ะแล้วก็ล็อกนอกเลย เพราะว่าในนี้เขาจะบ่บ่ค่อยจะเข้ามาเลยนะคะ จะเป็นหม่องเก็บข้าวเก็บหยังไปเลยค่ะเก็บวัสดุก่อสร้างของลุงจานเนาะค่ะ
ตอนนี้ผมหันมา บ่แล้ว
นี่นะคะ เราก็จะรอช่วงเพิ่นราคาดีขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ
ปลารุ่นปลารุ่นแล้วสิจำนองโกดังเราอยู่
อ๋อ
กาเซาสางประมาณสามสิบตันเขาแล้ว ได้หลาย
<laughs> รัศมีแนะนำว่าให้จำนองว่าซั่นค่ะ
ตันละพันหาค่าเซาสาง
จำนองไปก่อนว่าซั่นก็บ่แน่เดะเนาะค่ะบัดห่า บัดห่าไอ้เฮ็ดคือเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าแถวไอ้ บ้านเราก็คือจั่งบ่ค่อยจำนองปานใดน่ะค่ะในเขต ตำบลสางมิงเนาะค่ะ แต่ว่าตำบลคำไผ่เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นจะจำนองเนาะค่ะจำนองแล้วก็ เพิ่นจะได้ตันละตันละพันห้าบ่รัศมีค่าเช่า
แม่นค่าเช่าสางนี่ตันละพันหา
อืม
สามสิบตันกับคูณไปเลย
บาดนี้ของป้ารุณสิมาวัดเอาแนวใดล่ะจั่งสิวัดได้บาด <laughs>
แล้วแต่เจ้าที่จำนองโหลดบอกว่าเอาสามสิบตันกับสามสิบตันโหลด
โอ้ย <laughs> นี่นะคะ
จะได้มาจักไรเขาก็สอนสิประเมินให้ ทะเบียนหน้าปีเจ้า
ทะเบียนนาปี
ลุงจักไรก็สิประเมินออกมา
ก็ประมาณสามสิบไร่
งานนั่นแหละก็สิประเมินออกมาสามสามสิบไรโหลด
ของแม่ยายอีกยี่สิบไร่
ไรละสามร้อยกว่ากิโลเขาให้
เออ นี่ล่ะค่ะ ผู้เพิ่นผู้เพิ่นไอ้ จำนองประจำเนาะค่ะเพิ่นก็จะรู้แต่ว่าป้ารุณเองบ่เคยจำนองน่ะค่ะ
จะเป็น เบียดใจไม่เหรอเนาะ
นะคะ ข้าวเยอะมากๆค่ะ จังถ้ารอเบิ่งว่า
แต่เนี่ยใส่เนาะเงินจังเนาะ
จังถ้ารอเบิ่งว่าของแม่ยายสิได้หลายปานใดเนาะค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน ข้างเล้าค่ะ <laughs> ทีมงานเฮาก็สิมาสีข้าวซอยกันคือเก่าค่ะ เดี๋ยวจังใดคลิปนี้ป้ารุณจะไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเนาะค่ะ อ่า เดี๋ยวจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ